สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์สายลุยที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ Kawasaki KX สองร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถมอเตอร์ครอสระดับตำนานจากค่ายเขียวที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านสมรรถนะและเทคโนโลยีการควบคุมที่เหนือชั้นกว่าเดิม Kawasaki KX สองร้อยห้าสิบ เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อการแข่งขันและการใช้งานในสนามออฟโรดโดยเฉพาะ แต่สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นี้คือการปรับแต่งใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งนักแข่งมืออาชีพ และผู้ขับขี่ทั่วไปที่ชื่นชอบความเร้าใจในการขับขี่แบบทางฝุ่น ด้วยรูปลักษณ์ที่ยังคงความดุดันแบบ เค เอ็กซ์ Series ผสานกับเส้นสายที่เฉียบคมและเฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบา รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับสมดุลน้ำหนักและจุดศูนย์ถ่วงให้ดีขึ้น เพื่อให้การควบคุมรถในทางวิบากเป็นไปอย่างแม่นยำและคล่องตัวมากกว่าเดิม ในด้านขุมพลัง เค เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ จังหวะสูบเดียวขนาด สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แบบ ดี โอ เอช ซี ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองรวดเร็วกว่าเดิม ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการพัฒนาให้มีความแม่นยำสูง ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพทั้งในรอบต้นและรอบปลาย พร้อมระบบเกียร์ ห้า สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำขึ้น การส่งกำลังที่ตอบสนองไวช่วยให้นักบิดสามารถเร่งออกจากโค้งได้อย่างมั่นใจและคุมรถได้ในทุกสภาพพื้นผิว นอกจากนี้ยังมีระบบคลัตช์แบบไฮดรอลิกที่ช่วยลดแรงบีบและเพิ่มความทนทานขณะใช้งานหนัก ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้การขับขี่ในสนามออฟโรดสนุกและต่อเนื่องยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงการประหยัดน้ำมัน Kawasaki KX สองร้อยห้าสิบ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความประหยัดในเชิงพาณิชย์เหมือนรถถนนทั่วไป แต่ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดใหม่ก็ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์และลดการสิ้นเปลืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะเป็นรถแข่งทางฝุ่นแต่ก็ยังให้สมรรถนะที่คุ้มค่ากับพลังงานที่ใช้ ในการใช้งานจริงหรือที่เรียกว่า Real World เอ็ม พี จี เค เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ สามารถทำระยะได้ดีในระดับของรถมอเตอร์ครอสขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความแรงและความทนทาน สำหรับด้านความสบายในการขับขี่ เค เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ มาพร้อมระบบกันสะเทือนโช้คหน้าแบบหัวกลับจากโชวะและโช้คหลังแบบ Uni-Trac ที่สามารถปรับเซตได้หลายระดับ เพื่อให้เข้ากับสภาพสนามและสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้บางลงแต่รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ช่วยให้นักบิดควบคุมรถได้สะดวกขึ้นเวลายืนหรือนั่งขี่ ส่วนตำแหน่งแฮนด์และพักเท้าถูกปรับให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่มากขึ้น ส่งผลให้การขับขี่ในระยะทางยาว หรือตลอดการแข่งขันรู้สึกสบายและมั่นใจมากกว่าเดิม แม้ว่าจะเป็นรถแข่งแต่ เค เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ก็ยังคำนึงถึงความปลอดภัยในระดับหนึ่งด้วยระบบเบรกดิสหน้าและหลังที่ให้แรงเบรกมั่นใจและควบคุมได้ง่าย โครงสร้างตัวรถถูกออกแบบให้ทนแรงกระแทกได้ดี ส่วนการเชื่อมต่อและเทคโนโลยีภายในไม่ได้เน้นในด้านความบันเทิงเหมือนรถถนน แต่คาวาซากิได้เพิ่มระบบจูนอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถปรับ map เครื่องยนต์ผ่านอุปกรณ์พิเศษเพื่อให้เหมาะกับสภาพสนามต่างๆได้อย่างรวดเร็ว โดยรวมแล้ว Kawasaki KX สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านสมรรถนะความทนทานและการควบคุมที่ยอดเยี่ยมมันคือมอเตอร์ไซค์ที่พร้อมจะพาผู้ขับขี่ทะยานสู่ชัยชนะในทุกสนาม และยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นจากค่ายคาวาซากิที่ไม่หยุดพัฒนาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดให้กับนักบิดทุกคน